สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนผู้ที่เข้ามาชมคลิปซองยายเงิงเด้อจ้าเด้อ ฝนตกหนักพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ตกจนสำเทน้ำ มื้อนี้ก็เลยสิว่าสิลงไปยามตอนยามหลีซั่นดอก ไปยามหลียามตอนกระปูกัดเขา เส เดือนเก้าเนาะพี่น้องมากะวุ่นวายอยู่เบิดคืน มันเป็นฤดูของมัน ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง โอ้แต่บ่ครั้งดอกคุมื้อนี้เปลี่ยนไปบ่แหละ เสียงสนั่นอยู่ฮ้อนก็ขับที่พี่สามเห็นผีเห็นสาง บ่ใจลงมาหลอน้ำหน้า มาลูกคันหน้าขาดนี่พี่น้องเอ้ย เสียงยังเออเอออยู่ ตัดหญ้าขึ้นไปให้งัวได้มันจังแปลนนี่คันสั้นเลยกะ หกแท้คันหน้านี่ บ่อนมันติดผากได้นะมันเหลืองๆติดผากติดพินมาเนี่ย น้ำเต็มไหเต็มคัน กุ๊ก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  ไผ่ขี้หลักอนุมและตะซอยเขาลงมากินนี่เนาะ ถ้าสมใจนามสกุลสมจิตสะบ่ อิหยังอันนี้คือสิขาดแล้วแห่งก็คือมาเอาไปอันนั้นเป็นหยังอันนี้ ปาดโธ่ ใจเอ้ยกันบ่รถเข็นลงมาถมบ่ได้ดอก
เป็นหยังมันสิบ่ได้
โหดเกินขนามีแต่ขนาขาด มันนั่นมันมาสิเบิดเลยนี่ขนามีแต่มาสอเอามัน หูยไห้น่ะคืองามทนออนซ่อนได้ขาวไห้น่ะ น่ะอันนี้หยาแท้นี่ก็จะลกไปทันแล้วได้นี่เนาะ เมื่อได้จะสิลก
ไปเรื่อยๆขึ้นมานี่นะ
ลกไปมือละหน่อยฮะแหละเอ้ย มือละน้อยมือละแหน่ไปคันบ่เฮ็ดผัด เขาผัดมันบ่งามเด้อมันก็ดิ คันเฮาบ่พากบ่เพียรเนี่ยผัดบ่งามข้าวนาก็ดิ เฮาบ่ใส่มุกใส่ใจมันก็ดิ
อะไรนะ
โอ้ อืม
นี่สอทั้งคนสอทั้งมา
<laughs> โอ้ย รุ่นรุ่นรุ่น รุ่นรุ่นพี่น้อง เดี๋ยวป้ามาปิ้งให้แม่เงื้อเงือบอยู่บ่ ป้าดโธ่บ่ฮะ เต็มอาญะพี่น้องเอ้ย ไม่จักโต
นี่แหละ
อย่ารุ่นเถาะ <laughs> ไปกินได้หยามนะ ปลามันทันลง ทันหอดยามมันลง นี่ เป็นจังไดพี่น้อง เอาไปยามหลี บ่ได้ ก็ไปยามอยู่ห้านค้าเขาตี ไปยามอยู่ห้านค้านี่ยามได้ก็เห็นพี่น้องเอ้ย สิมาเตรียมเฮ็ดเมนูมื้อนี้เอือบเกลือแป้งนัวก่อน สินึ่งแหน่ปิ้งแหน่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเสร็จเฮ็ดสองแบบมื้อนี้ พ่อพามเพิ่นบ่มักนึ่งก็กินปิ้งเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นไปอั่น เฮือนบุญกับเจ้าแล้ว นึ่งครึ่งโตปิ้งครึ่งโตเอา มันจั่งได้กินหลายแบบ ปลาโลละแปดสิบบาท ถ้าไล่เป็นเงินกีบก็ประมาณสี่สิบพันเลยพี่น้อง ตะกี้ในสี่สิบพันนะได้อยู่สองโล ได้อยู่สี่โตพุ่นแหละ เดี๋ยวนี้มันขึ้นราคาเบิดละอิหยังกะ สบายดีพี่น้อง กำลังเห็ดแนวกินพี่น้องเลยทั้งปิ้งทั้งหนึ่งปลาตัวเดียว ปลาตัวเดียวเห็ดได้อยู่สองเมนู <laughs> ปิ้งแหน่หนึ่งน้ำ ปิ้งกระแซบหนึ่งกระแซบมันตัวใหญ่เนาะ ปลากับลงตอนลงหลี่เมื่อเบิ่ง แต่แต่ละปีน่ะซ้ำนี่น่ะมันลงแล้วได้พี่น้องพอได้ครั้งเตรียมใส่ห่อเขาแล้วได้นี่ อันห่อเขาเห็ดบุญประเพณีเฮาเนาะพี่น้องมี มีสามอัน มีสองเถื่อปีหนึ่งเนาะมีเดือนเก่ากับเดือนสิบ แต่ว่าตัวนี้นะเดือนสิบน่ะสิเป็นสิเป็นห่อห่อข้าวสากเดือนสิบนะ เดือนเก้านี่สิเป็นห่อข้าวประดับดินพี่น้อง ก็สิคือกันนั่นแหละเนาะฮีตคองประเพณีกันเนาะแต่ว่าทางเฮาใส่ใบตองห่อเอาแต่บางคนเขาเจ้าก็ใส่ถุงยางบางคนก็ใส่กระโจกแล้วแต่ผู้ถนัดพี่น้อง ปีนี้ปลายังบ่ลง <coughs> ยังเหลืออีกจังมือว่าห่อขาวนี่มือนี่กะ เก้าคำสิบคำสิบเอ็ดเก้าคำสิบคำสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม โอ้ยังอีกสี่มือได้พี่น้อง แม่ ห่อขาวเนียน อันเห็ดมือสิบสี่แต่ว่า สิบสี่หรือสิบห้า โอ้ มือนี่ก็เก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ไหลเนาะมือมือเตรียมมือ มือที่สี่ห่อข้าวต้มพี่น้องนี่อีกสามมือพี่น้องเอ้ย นี่อีกสามมือ อีกสามมือเป็นห่อข้าวต้ม อีกสามมือเด้อพ่อแม่พี่น้องเห็ดห่อข้าวประดับดินนี่ มักไหม้กับเก้าอย่างแล้วหามาใส่ห่อข้าวห้องอยู่ห้องกินแล้วเนาะ เตรียมเมี่ยน อันเนาะ เดี๋ยวอันชาวซุยก็สิเว้าเลยเนาะพี่น้องเว้าเว้าอยู่ในคลิปนี้เลยเนาะ อัน เมื่ออันห่อเขานี้เนาะพ่อใหญ่พามเพิ่นไปจับหุ้นน้ำข้าเจ้าพี่น้อง หุ้นเนื้องัวแหละพี่น้องเอ้ยในบ้านนี้แหละแบบจะคิดว่าจังใด อัน ไปจับหุ้นน้ำข้าเจ้าแหละแบบ ขายแบบ หาลูกค้าไขมันแบบสินะพี่น้อง อ่าเว้าก็บ่ค่อยชัดเจนไปเนาะพี่น้องแต่ว่าก็เข้าใจเอานำกันเนาะพี่น้องแล้วบัดนี้ซาซุยก็เลย ตั้งมาประกาศตั้งอัน ตั้งขายซอยพ่อใหญ่พามพร้อมเลยเนาะเธอมี เธอมีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า เอฟ ซี เนาะหรือว่าผู้ใจบุญเพิ่นเคยเคยซื้อเคยอุดหนุนนั่นแหละเธอว่าอยากซื้อแบบว่าซื้อเอาเนื้องัวไปลงเฮือนนั่นลงเฮือนนี่นะพี่น้องให้เขาเจ้าใส่ผ้าขาวในมือห่อขาวอันสากประดับดินนี้เนาะพอพ่อใหญ่พามเพิ่นสิไปจับหุ้นน้ำเขาเนาะ แลพูดง่วนนะมีตั้งแต่พูดสองร้อยห้าสิบพูดห้าร้อยพูดละพันเนาะพี่น้องพูดส่วนพูดสามร้อยสี่ร้อยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดแต่เป็นพูดสองร้อยห้าสิบพูดห้าร้อยแล้วก็พูดละพันแบบซี่เนาะพี่น้องพญาพามเพิ่นบอกเนาะ ถ้าซื้อก็เลยมาประกาศลงในซ่องเนาะเถอะว่ามีพ่อแม่พี่น้อง อยากซื้อไปให้บ้านหลังนั่นเตรียมใส่ห่อขาวเด้อบ้านหลังนี้เตรียมใส่ผ้าขาวเด้อหั่นนะเอาไปลงบ้านหลังนี้เท่านั้นเท่านี้นะเดี๋ยวให้พยาพามเห็นเป็นพูดให้แล้วก็ไปส่งเนาะอันนี้ก็ดี <coughs> กะวังว่าง่ายๆซะเนาะกะวังกำไรมันแน่อะไรพี่น้องกำไรมันก็คือกินอะไรเนาะ ถ้ามีผู้อันผู้คนซื้อซอยหั่นนะ กำไรมันก็ซุ่มเฮาก็ได้กินอะไรพี่น้อง หัวงัวเนาะมันก็บ่ได้กำไรหลายดอกเขาจะเอามาก็ดี แต่ว่าพอยาพามบ่ได้ไปขายนะเขาเจ้าดอกเห็นเป็นพูดเนื้อมาโลดพี่น้องเลยแบบเป็นพูด เป็นพูดซีนมาโลดหั่นนะ เป็นพูดซีนมาให้ผู้ใดสิเอาไปสิเอาหั่นนะสิเอาไปทางใดแน่ ไปจับพูดน้ำเข้าเจ้า ถ้ามีผู้ใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาเนาะพี่น้องหรือว่า ทักทักกันเข้ามา แมน ก็ทักเข้ามาทางเฟซซาซุยเนาะถ้าว่าอยากซื้อให้เฮือนหลังนั้นเท่านั้นเฮือนหลังนี้เท่านี้อันนี้คือเขาเจ้าขาใส่ใส่บุญห่อเขาพี่น้องขาใส่งานบุญห่อเขาขาใส่ห่อเขาขาใส่ผ้าขาวหาแล้วพี่น้อง ทุกปีเนาะเขาเจ้าก็เสร็จแบบนี้เพราะมันเป็นอาหารเขาเจ้าต้องใส่ผ้าขาว แต่กับ บ่คิดไปกระสางเนาะเรื่องขามันน่ะเจ้าหน่อยปฏิ <laughs> สิมาดราม่าอีกเนาะวัน เห็นบุญเห็ดศีลค่ะวะ เฮาก็ต้องได้ใส่เนื้อใส่อาหารการกินอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่เห็นเป็นพูดเนื้ออะไรมาแต่ว่าผู้ใดอยากซื้อทำบุญทำศีลเนาะ ค่ะทักก็ติดต่อกันเข้ามาพี่น้องเอ้ย จะเอาพูดเท่าไรพูดเท่าไรก็ทักมาเว้ากันเนาะพี่น้องบ่ยากให้พ่อใหญ่พามเพิ่น จัดการให้เป็นพูด เอาไปลงเฮือนผู้นั้นเด้อสองร้อยห้าสิบบ่เอาไปบ้านผู้นี้เด้อห้าร้อยบ่ เอาไปให้ผู้นั้นเด้อสองร้อยห้าสิบบ่จังซี่นะ เดี๋ยว ให้พ่อใหญ่พามเบาใจเนาะ ไปเป็นคนส่งให้พี่น้องบ่ต้องห่วงเดี๋ยวเพิ่นจัดการให้เนาะ ขอเพียงมีผู้อุดหนุนผู้ซื้อซอยเนาะ ก็ แล้วแต่น้ำใจใช้ศรัทธาเลยเนาะ จะซื้อมาเบ้านี่ก็ซำประกาศขายของมาเลย <laughs> โอ้ยคือไหมแหละเนี่ย ว่าอยากกินรุ่นเหลืองๆเขาปิ้งเนื้อได้ว่าอยู่ตลาดมันจังเหลืองวะ มันคือมาเป็นจังสี่อันนี้ มันคือเป็นเรื่องเห็นล้างคือของหมู มันใกล้สิฮอดมื้อแล้วเนาะก็เลย มาเว้าให้มาประกาศให้ฟังเพราะว่า ถ้าเฮาเว้าจ้อหลายก็มันสิบ่ทันหั้นนะพี่น้องถ้าถ้าเว้าจ้อ เว้าจ้อเว้าหมอหลายมันก็สิบ่ทันเพราะว่า มันก็หลายคนเนาะ เดี๋ยวสิบ่พอกันหั้นนะสตรีก็เลยมาประกาศล่วงหน้าแต่พวกเขาเจ้าบ่ทัน เอามาเนาะสตรีก็สิบอกพ่อใหญ่พามว่าพ่อใหญ่พามจักพูดจักพูดหั้นนะเขาเจ้าก็สิไปเว้ากันแต่เฮ็ดเป็นพูดแล้วเฮาก็มีแต่เตรียมไปส่ง ก็คือเว้าหั้นแหละเนาะพี่น้องคันสนใจคัน อยาก ให้บ้านหลังใดใส่ผ้าขาวก็ติดต่อทักมาเนาะพี่น้องเนาะ ยังอีกสามมื้อมื้อที่สี่ก็ มื้อที่สี่ก็ห่อข้าวต้ม คือมื้อที่สี่หั้นแหละพี่น้องมื้อที่สี่หั้นแหละเฮาสิหา เอาเนื้อไปแจกเนาะ เพราะว่ามื้อที่หาตอนเช้าก็ ใส่ผ้าขาวผ้าน้ำเด้เขาเจ้าเฮ็ดใส่ผ้าขาวแต่ดึก บ่ทันเราต้องเอาไปตั้งแต่มื้อที่มื้อมื้อที่ มื้อที่สิบ มื้อที่สิบสาม เก้าแล้วก็สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเราต้องเอาไปแต่มื้อสิบสาม สิบสามค่ำ มันจั่งสิทันเพราะยามมื้อเช้าเขาเจ้าลุกเฮ็ดผ้าขาวผ้าน้ำแต่ดึกเด้ ลุกตั้งแต่บ่ายโมงพู้นแหละนึ่งข้าวไปย้ายข้าวห่อห่อข้าวสากประดับดินอีก ตอนบ่ายสามเพิ่นตีกลอง รอเบิ่งอยู่คลิปโลดพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่สนใจก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ประกาศให้พ่อใหญ่พามถือว่า จบจบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบขอบพระคุณล่วงหน้าหลายๆเด้อพี่น้อง